หน้าหนาวจะหยุดหน่อยผมก็จะหยุดมัน ตั้งใจหยุดมานี่แหละเพื่อให้มันพักได้พักหน่อยแต่วงรอบมันไข่จริงๆประมาณ6 ครั้งต่อปี1ปลานิลนะ2 เดือนครั้งถ้ามันไข่ไปแล้วก็ประมาณอีก2 เดือนก็จะไข่ใหม่อันนี้ก็เรียกว่าไข่ระยะที่2ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5มันมีทั้งหมด5 ระยะ
แต่ตัวไม่ใหญ่เนาะ
เป็นระยะที่2ก็คือมันจะเริ่มมีตาแล้วในเม็ดไข่เราก็จะทำแบบนี้เราก็จะมาเคาะเอามันออกเราต้องเปิดปากเปิดเหงือกเวลาเอาไข่ออกก็เขย่าเขย่าออกอย่างนี้นะในน้ำอย่างนี้ครับมันก็ออกหมดมันก็ไม่มีไข่ข้างในมันก็ เราก็จะมาไว้ในกระชังในกระมังนี้ไว้อย่างนี้ มันจะบวมบวมอย่างนี้แหละอันนี้ระยะที่4
โอ้นี่ขนาดมันเป็น
อุ้ย มันเป็น
ครับ
ตัวแล้ว
ตัวแล้วอ่ะ
ดิ้นแล้วอันนี้คือระยะที่4เราเห็นก็ประมาณอีกวัน2 วันก็เป็นตัวหมดแล้วมีทั้งหมด5ระยะเราก็ต้องแยกระยะไว้เขย่าออกเหมือนเดิม500ประมาณ300ถึง500ฟองปลากระรอกประมาณ
สังเกตสายตา
90% ไม่เป็นไร
เป็นระยะ
ครับระยะไล่ระยะไปเรื่อยๆกันหลงถ้าเกิดเราทำเองเราจะไม่หลงหรอก
กับผมนายปรีชาประเสริฐผังผู้ใหญ่บ้านตำบลนาหนอกคำรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มารับพันธุ์ปลากินพืชจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นพค23ครับเพื่อจะได้นำไปปล่อยเป็นแหล่งอาหารให้กับราษฎรในหมู่บ้านนะครับขอขอบคุณครับ